สวัสดีค่ะ วันนี้มีวิธีต้มน้ำขิงเอาไว้ดื่ม ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรง ต้านโรคบรรเทาการอักเสบ บรรเทาการปวดไมเกรน ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำตาลและต้านเบาหวานได้ ก็จะใช้ขิงที่เรามีค่ะหนึ่งหัวนำไปล้างและปอกเปลือกออกหั่นขิงเป็นแว่นๆ แล้วนำไปคั่วก่อน การคั่วน้ำมันระเหยจะได้ออกจากขิงเยอะค่ะ นั่นคือตัวยาอย่างดี คั่วสักพักพอมีกลิ่นหอมก็ใช้ได้แล้วค่ะ คั่วเสร็จตั้งหม้อต้มใช้น้ำ สองถึงสาม ลิตรได้เลย ตามด้วยใส่ขิงลงไปต้มค่ะ และใส่เกลือปลายช้อนชา ต้มให้เดือด สิบห้า นาทีค่ะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ แต่ใส่น้ำผึ้งได้ตอนที่เราจะดื่มนะ น้ำขิงควรดื่มควบคู่กับอาหารเช้าไปด้วยนะคะ สูตรนี้ต้านโรคเผ็ดร้อนถูกใจไม่ขมไม่ฝาด ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ดี ดื่มประจำป้องกันไข้หวัดได้ เผาผลาญไขมันได้ดีด้วยค่ะ น้ำขิงสูตรนี้แก้คลื่นไส้เมารถแพ้ท้อง และช่วยเพิ่มน้ำนมในคุณแม่หลังคลอดด้วยค่ะ